ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนบทเรียนออนไลน์รายวิชาคณิตศาสตร์สามนะคะสำหรับมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะอยู่ที่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสแต่วันนี้เป็น อี พี Special ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการหาค่ารากที่สองโดยวิธีการตั้งหารนะคะนักเรียนเราไปดูกันเลยค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ของ อี พี นี้นะคะหนึ่งคือนักเรียนจะต้องเข้าใจกระบวนการและขั้นตอนอย่างถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถหาค่ารากที่สองโดยวิธีการตั้งหารได้ค่ะซึ่งกระบวนการต่างๆนะคะจะสร้างเป็นองค์ความรู้แล้วองค์ความรู้นี้ไม่ใช่ใช้เฉพาะวิชาคณิตศาสตร์เท่านั้นนะคะจะใช้ในเรื่องของรายวิชาวิทยาศาสตร์ถ้านักเรียนเรียนระดับชั้นม.ปลายจะใช้ในรายวิชาเคมีฟิสิกส์เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนเราก็มาดูตัวอย่างที่สามกันนะคะเราก็เขียนสัญลักษณ์โดยการตั้งหารยาวนะคะแล้วนำจำนวนที่ต้องการหามาเขียนอยู่ในลักษณะของตัวตั้งค่ะนักเรียนจากการพิจารณาตัวตั้งนะคะที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะนักเรียนจะทำให้ทราบว่าทศนิยมมีเพียงแค่หนึ่งตำแหน่งดังนั้นคุณครูนะคะจึงจัดให้มีตัวเลขที่ครบคู่และหลังทศนิยมมีข้อมูลอยู่สามชุดด้วยกันนะคะจากนั้นนะคะนักเรียนเราก็จะแบ่งชุดข้อมูลออกเป็นคู่นะคะโดยแบ่งออกจากจุดทศนิยมไปทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะนี้นะคะจะได้คู่ที่หนึ่งนะคะคู่ที่สองและคู่ที่สามฝั่งซ้ายมือก็จะได้สี่คู่ห้านะคะและหกเพียงตัวเดียวค่ะนักเรียนลำดับต่อมานะคะเราพิจารณาข้อมูลนะคะจำนวนฝั่งซ้ายมือสุดนั่นก็คือเลขหกค่ะนักเรียนจำนวนที่คูณด้วยตัวมันเองแล้วได้ใกล้เคียงหกหรือเท่ากับหกนะคะก็คือสองคูณสองได้เท่ากับสี่ค่ะถ้าเราใช้สามคูณสามจะได้เก้าซึ่งมีค่ามากกว่าหกนะคะและถ้าเราใช้หนึ่งคูณหนึ่งก็จะยังไม่ค่อยใกล้เคียงเท่ากับสองคูณสองค่ะนักเรียนกระบวนการนะคะจะคล้ายๆกับการหารค่ะนักเรียนเราก็ได้หกกับสี่เรานำมาลบกันเหมือนกับการหารนั่นเองค่ะหกลบสี่ได้สองแต่สิ่งที่จะไม่เหมือนกับการหารก็คือขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะเมื่อเราลบแล้วได้ผลลัพธ์นะคะก่อนที่เราจะไปหาผลลัพธ์ของผลหารนะคะเราได้ผลลัพธ์จากการลบกันแล้วนะคะเราจะต้องดึงชุดข้อมูลลงมาหนึ่งชุดซึ่งข้อมูลชุดที่เราจะดึงลงมานั้นนะคะจะต้องเป็นตัวเลขที่อยู่ถัดไปทางขวามือนั่นเองค่ะนั่นก็คือสี่ ห้านะคะนักเรียนการดึงลงมานะคะจะต้องดึงลงมาเป็นคู่นะคะนักเรียนต่อไปนะคะเป้าหมายของเราก็คือว่าจะหาจำนวนอะไรนะคะที่คูณแล้วได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบห้า นั่นเองค่ะ และตอนนี้เราจะนำผลหารที่เรามีนะคะ นั่นก็คือ สอง ไปคูณกับเลขสองตัวนี้จะได้ สองคูณสอง ได้ สี่ ค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาว่าจำนวนอะไรต่อกับเลขสี่แล้วและคูณด้วยจำนวนที่เรานำมาต่อได้ใกล้เคียงไม่เกินหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ เราลองสุ่มตัวเลขค่ะนักเรียน ถ้าเราไม่สุ่มนะคะ เราก็จะไม่รู้ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูจะสุ่มเลข สี่ นะคะ สี่สิบสี่ คูณ สี่ สี่ สี่สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง นะคะ สี่ สี่สิบหก เป็น สิบเจ็ด ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เดี๋ยวคุณครูจะลองสุ่มที่เลข ห้า นะคะ สี่ ห้า คูณกับ ห้า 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 ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า สี่ ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสอง ค่ะนักเรียน ใกล้เคียงแล้วนะคะ เราลองใช้เลข ห้า นะคะเราก็เขียนตรงนี้พร้อมกับเขียนผลลัพธ์นะคะนักเรียน เวลาที่เราจะเขียนผลหารนะคะ เราจะต้องใส่ตัวเลขตรงนี้ค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะเรานำตัวเลขนี้มาลบกันค่ะนักเรียน จะได้ ห้าลบห้า ได้ ศูนย์ นะคะ สี่ลบสอง ได้ สอง ค่ะนักเรียน จากการลบกันนะคะ ก็จะได้ผลลบออกมาเป็น ยี่สิบ และจำนวนที่เราจะหาต่อไป ติดตรงตำแหน่งทศนิยมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ เราเขียนจุดทศนิยมรอไว้ก่อนค่ะ แต่ด้านล่างเราไม่ต้องเขียนนะคะ เมื่อลบเสร็จนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องชักตัวเลขหรือดึงตัวเลขลงมาเป็นคู่ค่ะ ดังนั้นนะคะ จาก ยี่สิบ เราก็ดึง สามสิบ ลงมาค่ะ ครูแสดงให้ดูตรงนี้นะคะ เป้าหมายของเรานะคะ เราจะต้องนำผลลัพธ์หรือผลหารของเราไปคูณ สอง ก่อนทุกครั้ง ก่อนที่จะหาจำนวนอะไรที่มาต่อท้ายแล้วคูณด้วยจำนวนนั้น แล้วได้ไม่เกินหรือใกล้เคียงหรือเท่ากับ สองพันสามสิบ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะนำ ยี่สิบห้า นะคะ ไปคูณ สอง ซึ่งได้เท่ากับ ห้าสิบ นะคะนักเรียน จากนั้นนะคะเราก็จะมาหาเลขโดดที่มาต่อท้ายกับ ห้าสิบ แล้วมาคูณด้วยจำนวนที่เราต่อท้ายนะคะ แล้วได้ใกล้เคียงหรือไม่เกินหรือเท่ากับ สองพันสามสิบ ค่ะ ครูก็จะลองสุ่มตัวเลขนะคะ เป็น ห้าสิบ ต่อด้วย สี่ แล้วกันนะคะ สี่ สี่ สิบหก นะคะ ใส่ หก ทด หนึ่ง สี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์ ก็ทด หนึ่ง นะคะ สี่ ห้า ยี่สิบ ค่ะนักเรียน การสุ่มของเรานะคะ ใกล้เคียงกับจำนวนที่ต้องการมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะใส่ที่เลข สี่ นะคะ ใส่ตรงนี้แล้วมาใส่ตรงนี้อย่าลืมนะคะ ใส่ให้ตรงหลักหน่วยของข้อมูลชุดนั้นค่ะนักเรียน ผลลัพธ์ที่เราคูณได้นะคะ ก็จะเป็น สองพันสิบหก ต่อไปค่ะ เราก็นำสองตัวเลขนี้มาลบกัน ศูนย์ลบหกไม่ได้นะคะ นักเรียนจะต้องยืมตรงนี้นะคะ นักเรียน ก็จะเป็น สิบ ตรงนี้ก็จะเป็น สอง นะคะ สิบลบหกเหลือ สี่ นะคะ นักเรียน สองลบหนึ่งเหลือ หนึ่ง นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์จากการลบแล้วนะคะ เราจะต้องดึงตัวเลขลงมาอีก หนึ่ง คู่ค่ะนักเรียน แล้วต่อไปเราก็นำ สองร้อยห้าสิบสี่ โดยที่ยังไม่คิดจุดทศนิยมมาคูณ สอง ค่ะนักเรียน สอ ห้า สี่ คูณ สอง นะคะ สี่ สอง แปด ห้า สอง สิบ สอง สอง สี่ เป็น ห้า ได้ ห้า ศูนย์ แปด ต่อด้วยเลขอะไร แล้วคูณด้วยจำนวนนั้น แล้วได้ใกล้เคียงไม่เกิน หรือได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย ซึ่งเป็นไปไม่ได้ค่ะนักเรียน ถ้าเราใส่เลขหนึ่งลงไปตรงนี้ ผลคูณนะคะก็จะได้เท่ากับ ห้าพันแปดสิบเอ็ด ซึ่งเกิน หนึ่งพันสี่ร้อย ดังนั้นเราจะใส่เลขศูนย์ตรงผลลัพธ์ที่ผลหารนะคะ แล้วดึงศูนย์ลงมาหนึ่งคู่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ตอนนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ค่ะนักเรียน เรามาดูกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขศูนย์หรือเลขอะไรที่จะมาเติมข้างหลัง แต่ถ้าเราจะคิดผลลัพธ์ตัวถัดไปนะคะ เราจะต้องนำ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไปคูณกับ สอง ค่ะนักเรียน ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณครูก็จะลบตรงนี้ทิ้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น ห้าศูนย์แปดศูนย์ นะคะ ต่อด้วยเลขอะไรแล้วไม่เกินใกล้เคียงหรือว่าเท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเราใส่สองเนี่ยไปต่อท้ายแล้วก็ไปคูณด้วยสองนะคะ ก็จะได้ หนึ่งแสนหนึ่งพันหกร้อยสี่ ค่ะ ซึ่งยังไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นคุณครูจะใส่สองนะคะ จากนั้นเรานำตัวเลขสองจำนวนนี้มาลบกันค่ะ ศูนย์ลบสี่ไม่ได้นะคะ จะต้องยืมเป็นสิบนะคะ ตรงนี้เป็นเก้า เก้า เป็นเก้า และตรงนี้เหลือสามนะคะนักเรียน มาคิดผลลบกันค่ะ สิบลบสี่นะคะ เหลือหก เก้าลบศูนย์เหลือเก้า เก้าลบหกเหลือสาม เก้าลบหนึ่งเหลือแปด สามลบศูนย์เหลือสาม จากนี้นะคะนักเรียน ตอนนี้เราได้ผลหารออกมาเป็นทศนิยมสามตำแหน่งแล้วค่ะ เราสามารถหาผลลัพธ์เป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้นะคะ โดยการปัดค่ะนักเรียน ถ้าผลลัพธ์นั้นทศนิยมตำแหน่งที่สามนะคะ มีค่าน้อยกว่าห้านะคะ ก็จะปัดลง ถ้ามีค่ามากกว่าห้านะคะ ก็จะปัดขึ้นค่ะ ตอนนี้เรามาดูนะคะว่าทศนิยมตำแหน่งที่สามเรานะคะ เป็นสองนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นปัดลงค่ะ ดังนั้นค่ารากที่สองของ หกร้อยสี่สิบห้าจุดสาม ก็จะมีค่าประมาณ ยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จากที่เราเรียนรู้มาแล้วนะคะ ถ้าเราจะฝึกฝนมากกว่านี้ เราจะต้องลองไปทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ